ช่วงนี้ถือเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนรุ่นใหม่นะครับ ตามที่คาดการณ์กันไว้เนี่ยภายในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังก็จะมีการสรุปในขั้นตอนสุดท้ายสำหรับหลักเกณฑ์การเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่นะครับ ก็น่าจะสรุปเรียบร้อยและนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาว่าจะมีการแก้ไขเพิ่มเติมหลักเกณฑ์ที่มีการวางเอาไว้ล่าสุดโดยกระทรวงการคลังเป็นเจ้าภาพหรือไม่อย่างไร ถ้าเป็นไปตามที่เสนอนะครับ ก็น่าจะมีการอนุมัติให้เดินหน้าในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนหรือว่าต้นเดือนธันวาคมนี้ จากนั้นก็จะเป็นการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ทั่วประเทศนะครับ ซึ่งก็คาดการณ์กันว่าน่าจะเริ่มลงทะเบียนในช่วงต้นปี 2565 เป็นต้นไปนะครับ ก็คือเดือนมกราคม อาจจะมีเวลาในการลงทะเบียน 1 เดือนหรือว่า 2 เดือนเนี่ยแล้วนี้ก็แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ ซึ่งแน่นอนจะมีการปรับปรุงในเรื่องของหลักเกณฑ์การคัดกรองผู้ที่จะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นปัจจุบันที่เราใช้กันอยู่เนี่ยมีผู้ถือบัตรประมาณ 13 ล้านกว่าคนเนี่ยใช้หลักเกณฑ์รายบุคคล แต่ว่าบัตรคนจนรุ่นใหม่นะครับ ก็คาดว่าจะใช้หลักเกณฑ์รายครัวเรือนแทนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อการคัดกรองคนรายได้น้อยตัวจริงได้อย่างละเอียดและชัดเจนมากขึ้นนะครับ ก็น่าจะคล้ายๆกับหลักเกณฑ์การคัดกรองคนที่จะได้รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ก็คือจะดูว่าคนที่ไปลงทะเบียนนั้น ในบ้านในครัวเรือนของท่านเนี่ยอยู่กันกี่คน แต่ละคนมีรายได้เท่าไหร่ เงินเดือนเท่าไหร่นะครับ หรือว่าค้าขายหรือว่ารับจ้างเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยทั้งปีเนี่ยแต่ละคนมีรายได้เท่าไหร่ ถ้ามีเด็กที่เรียนหนังสืออยู่เนี่ยแบบนี้ก็ถือว่าไม่มีรายได้นะครับ ก็เมื่อนำรายได้แต่ละคนในบ้าน สมมติบ้านอยู่กัน4คน พ่อทำงานแม่ทำงานนะครับ มีลูก2คนเรียนหนังสืออยู่ ก็จะนับเฉพาะรายได้ของพ่อและแม่ สมมติทั้งปีเนี่ยพ่อมีรายได้ 100,000 บาท แม่มีรายได้ 100,000 บาท รวมกันเป็น 200,000 บาท ลูก2คนเรียนอยู่ไม่มีนะครับ ก็จะนำ 200,000 เนี่ยมาหารจำนวนคนที่อยู่ในบ้านก็คือพ่อแม่ลูก2คนหาร4 200,000 หาร 4 ก็ได้ค่าเฉลี่ย 50,000 บาทนั่นคือรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีในครัวเรือนนี้ จากนั้นก็จะดูว่าเกณฑ์กลางที่รัฐบาลกำหนดไว้จะกำหนดค่าเฉลี่ยไว้ที่เท่าไหร่ ยกตัวอย่างสมมติรัฐบาลกำหนดค่าเฉลี่ยไว้ที่ 100,000 บาท ถ้าค่าเฉลี่ยบ้านท่านได้ 50,000 บาทต่ำกว่า 100,000 บาทแบบเนี้ยพ่อกับแม่ก็จะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ แต่ถ้าเกิดค่าเฉลี่ยในบ้านเนี่ยเกินกว่า 100,000 บาท ก็จะไม่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่เพราะถือว่ามีรายได้เกินกว่าเกณฑ์คนรายได้น้อยที่รัฐบาลกำหนดไว้ ส่วนเกณฑ์จะกำหนดไว้ที่เท่าไหร่ตอนนี้ต้องมารอลุ้นกัน ตามข่าวก็บอกว่าอาจจะยืนพื้นที่ 100,000 บาทต่อคนต่อปีแต่ก็ยังไม่มีการยืนยันหรือว่ามีข้อมูลออกมาชัดเจน ก็คงต้องรอให้กระทรวงการคลังสรุปให้เรียบร้อยเคาะในขั้นตอนสุดท้ายและนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ซึ่งก็เชื่อว่าภายในเดือนพฤศจิกายนนี้น่าจะมีความชัดเจนเกือบจะ 100% ตอนนี้ประชาชนอย่างเราที่ทำได้ก็คือเตรียมความพร้อมเตรียมข้อมูลเตรียมเอกสารนะครับแล้วก็รอการประกาศลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ ซึ่งก็จะเปิดล้างไพ่ใหม่ทั้งหมด ทั้งคนที่มีบัตรเดิมอยู่แล้วและคนที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกท่านก็จะมีสิทธิ์ไปลงทะเบียนเพื่อคัดกรองในการรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ซึ่งก็จะมีการปรับปรุงหลักเกณฑ์การคัดกรองรวมถึงสิทธิพิเศษสิทธิประโยชน์ต่างๆในบัตรรุ่นใหม่ก็จะมีการปรับปรุงให้ช่วยเหลือประชาชนได้อย่างตรงตัวและก็ตรงจุดมากขึ้น